วัสดีปีใหม่คุณยายสะอาดครับผม
เออ
อวยพรปีใหม่ให้ลูกให้หลานแน่ครับผม
เอออ้าว
ครับ
ปีใหม่กับลูกหลานเอา ของมาฝากมาต้อนกะ
ครับ
เอออยู่ดีมีแหงเด้อมีความสุขความเจริญเด้อมีสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อหั่งเฮอมีเฮอร่ำเฮอรวยเด้อก็เป็นเศรษฐีละล้านพันล้านพุ่นเด้อเงินคำก็ตักมาตักมาไปซื้อมาซื้อก็มีคนฮักคนแพง ไปมาปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเคยอย่ามาถัดเด้อโชคดีมีชัยชัยชนะชยชโยเด้อเฮอร่ำเฮอรวยเด้อเฮอมันเฮอยืนเด้อลำโลลำรวยมันยืนมันยืนเด้อ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านพุ่นละอ้าวไปซื้อมาซื้อกะ เออปลอดภัยเด้ออ่ะ แบบนี้ล่ะ
อ้าวสวัสดีเนาะอ้าวสาธุคุณยายก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงครับผมกินแซ่บๆกินนอนหลับอ่ากินแซ่บๆกินอิ่มๆนอนหลับสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ก็ลูกหลานก็เป็นกำลังใจให้คุณยายเสมอๆครับ
เออ
อ่าอ่า
เออ
ครับอ่าโอเคเด้อขึ้นฮอดครับ
เออเออเออ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
อ่าโชคดีโชคัดีโชคดีปีใหม่เด้
บ คร
อั
บครับผมครับผมอ้าวไอดีไออวยพรให้คุณยายเนี่ยปีใหม่
ที่ได้ทำมันบ้าวยายกัน
เออว่าคุณอ่าไฟกันดีไว้ไอดีไว้เลย
ขอให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
เงินทองไหลมาเทมา
อืม
นั่น
แล้วก็ ถืกลอตเตอรี่เด้อ สิบสองล้าน
ฮ่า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 โอเคโอเค
สาธุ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 
ไอเดียได้กี่
ครับ
ได้เบา
ล้านได้สิบเอ็ดล้าน
เออเออ เอามาพี่บอลอวยพรให้ยายหน่อย
<laughs> ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
คร
เอัอ
บ
เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานครับ
เออสาธุสมพรกับลูกหลาน
ครับโอ้ ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยอ่าขอบคุณครับเบิ่งเนี่ยคร
<laughs> ไอเดียวันันี้
บ
วันนี้พี่มาเนี่ย